สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่พลอยนะคะ
ตัวเอง เองลบแอป
นี่แม่พลอยเอาภาพสวยๆมาให้ดูกันนะคะวิวบน
ไอ้ลบไลน์โอเอทิ้งไปยัง หรือ home แล้วก็ไปโหลดแอปมา
ถ้ำ วัดถ้ำผาแด่นนะคะเพื่อนๆ
ค่ะกดปุ่ม home เลยจ้ะ
คือสวยงามมากนะคะแม่พลอยเอามาให้ดูนะใครอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวได้นะคะเพื่อนๆบนยอดเขา
กดตรงกลางข้างล่างเลยงั้นไปโหลดทีนี้ทีนี้เราไปโหลดไอ้นี่มา ไม่ไม่กดปุ่ม home แม่เตงกดตรงไหนไหนไหนเตงดูข้างล่างดิ
นี้สวยมากๆดูไปข้างล่าง
อ่า แม่เตงเห็นสี่เหลี่ยมไหมสี่เหลี่ยม
สวยเหมือน
สี่เหลี่ยมตรงกลาง
วิมานจ้ะฉะนั้นแม่พลอยจะได้บอกเพื่อนๆว่าใครได้ไปสกลนครก็แวะขึ้นไปเที่ยวนะคะ
ทีนี้ ก็โหลดแอปโหลด โหลดแอปผ่าน Play Store
วัดถ้ำผาแด่นนะคะ
อ่า
สวยงามมากๆวิวสวยมากเป็นยังไงคะนี่แหละจ้า
ไลน์ โอ เอจาก ไลน์ โอเอ
ตรงนี้ก็เป็นที่ เราเดินชมธรรมชาติเป็นชั้นๆนะคะ จะทำเป็นบันไดชั้นๆให้เราดูนะคะ เพื่อนๆ เป็นยังไงสวยไหมคะ นี่แหละจ้ะเป็นยังไงคะสวยไหมคะเพื่อนๆ
อันลิงก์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 อันเมื่อกี้ที่บริษัทส่งมา
นี่แหละจ้ะ บนสวรรค์มีจริงนะคะ
ค่ะ
ใครอยากรู้อยากเห็น ขึ้นไปได้เลยค่ะนะคะ
อืมโอเค
ไปเที่ยวกันได้นะคะที่สกลนครนะคะ
กดรับอีกที
เพื่อนๆ ฉะนั้นก็เชิญเพื่อนๆนะคะ
อืม ไหนดูข้างล่างหน่อยค่ะ
ใครมีเวลาหาที่เที่ยวไม่ได้เชิญนะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะโอเคโอเค